สวัสดีนะครับก็ อี พี นี้เป็น อี พี ทุกอาทิตย์ที่ผมจะมาคุยกับ เอฟ ซี นะครับแล้วก็เล่าประสบการณ์ในหนึ่งอาทิตย์ว่าเป็นอย่างไรบ้าง อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับผมก็ได้ไปเที่ยวชมถ้ำนะครับถ้ำเขาน้อยนะครับว่ามีความสวยงามเป็นอย่างไรบ้างนะครับด้านในมีความวิจิตรการตานะครับว่ามีหินงอกหินย้อยนะครับก็ต้องขอบคุณพระอาจารย์ด้วยที่ได้นำผมเข้ามาในถ้ำนะครับ ก็อยากจะพูดสักคำหนึ่งว่าธรรมชาติที่ธรรมชาติสร้างขึ้นเนี่ยผมไม่อยากให้มนุษย์อย่างเราเข้าไปทำลายฮะ มันจะทำทำลายความสวยงามในถ้ำนะครับ แล้วก็ จะไม่ได้เก็บไว้ให้ลูกหลาน ได้รับชมอีกเลยนะครับก็อยากให้ทุกท่านนะหรือว่าทุกคนเนี่ยช่วยกันดูแลนะครับช่วยกันดูแลใน ในเขตอำเภอหลังสวนหรือว่าคนในหลังสวนเนี่ยจะได้จะได้มาเที่ยวชมกันนะฮะจะได้เป็นจุดอันซีนอีกหนึ่งจุดนะครับก็อยากให้ทุกท่านมาเที่ยวกันเยอะๆจะได้เป็นจุดท่องเที่ยวของเขตอำเภอหลังสวนนะฮะ แล้วก็อาทิตย์นี้ผมจะทำผมจะนำทุกคนเนี่ยฮะไปเจาะลึกวัด ทานน้ำลอดนะฮะอยู่ในเขตอำเภอสวีจังหวัดชุมพรนะครับเป็น เป็นแหล่งอันซีนนะฮะแล้วก็เป็นแหล่งที่มีความสวยงามมากๆนะครับ ที่ผมจะนำทุกท่านไปนะฮะแล้วก็อาทิตย์นี้ผมก็ดีใจด้วยว่าผมได้ ให้สินน้ำใจเล็กๆน้อยๆกับเพื่อนร่วม ร่วมเดินทางผมไปก็คือพวกพี่ๆเขาที่เดินทางไปกับผมนะฮะ ไม่ใช่เดินทางคือผมขับรถผ่านไปก็เจอพี่เขาอยู่ข้างทางเงี้ยผมก็ได้นำสินน้ำใจเล็กๆน้อยๆให้กับพี่เขาไปนะครับก็อยากให้ทุกท่าน ไม่ต้องเลียนแบบฮะทำแบบผมบ้างเบ่งเบ่งนิดเบ่งหน่อยให้เขาบ้างนะครับเราจะได้มีความสุขกันนะครับ แต่ว่า อี พี นี้นะครับเป็น อี พี ที่ ผมอยากให้ทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะฮะเพื่อจะได้ไปเที่ยวชมกันนะครับก็ กะว่าทริปนี้จะเป็นทริปพิเศษมากๆนะครับ มี เอฟ ซี บอกผมว่ามีบันไดทั้งหมดสามร้อยขั้นนะฮะสามร้อยขั้นเลย นี่นี่คือแค่แค่ออเดิร์ฟนะครับแต่ว่าอีก เอฟ ซี ก็บอกว่ามีเจ็ดร้อยขั้นนะผมต้องไปเจอกับ บันไดจริงๆว่าเป็นอย่างไรบ้างวันอาทิตย์นี้ครับเจอกันนะฮะก็ เป็นทริปพิเศษนะครับทริปทริปที่ว่าได้พูดคุยกับ ทุกคนนะครับแล้วก็ได้แชร์ประสบการณ์ต่างๆที่ผมได้เที่ยวไปนะฮะ ในเขตอำเภอหลังสวนยังไม่ครบนะครับทุกวัดนะครับทริปนี้ขี่เจ้าเวฟเนี่ยฮะไป เที่ยวชมให้ทุกวัดแต่ก็ยังไม่ทุกวัดก่อนนะครับก็จะเก็บไปทีละนิดทีละนิดนะฮะบางบางวัดก็ยังไม่ได้ไปนะครับก็มีมีคำเชิญชวนว่าให้ผมไป นะครับแต่ก็ ช้านิดนะฮะคือต้องทำภารกิจที่บ้านนะฮะก็ยังมีงานงานที่บ้านอยู่นะครับก็ ต้องไปทีละนิดแต่ไม่ต้องกลัวผมจะไปเที่ยวทุก ที่นะฮะในเขตอำเภอหลังสวนนะครับและจะเก็บภาพสวยๆมาฝากทุกท่านเลยนะครับอย่าลืม อีกครั้งหนึ่งกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจไปกับเจ้าเวฟนะครับ เพื่อจะได้เจาะลึกแหล่ง unseen สวยๆนะครับ มาฝากทุกคนเลย ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ลุยกันไปเลย
อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกครั้งนะครับ